สวัสดีครับก็ขอต้อนรับนะครับสู่การเรียนมวยไทยอย่างสุภาพกับครูอนุภาพโตไทยะนะครับสำหรับในวันนี้นะครับก็จะมาเรียนเกี่ยวกับการร่ายรำมวยไทยนะครับโดยจะเริ่มต้นนะครับจากการถวายบังคมนะครับซึ่งการถวายบังคมนั้นนะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด3องค์ประกอบด้วยกันนะครับก็จะเป็น 1 การกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์นะครับ2เป็นการกราบพระแม่ธรณีนะครับแล้วก็3ก็จะเป็นการบูชาเทพนะครับโดยขั้นตอนต่างๆนั้นนะครับก็จะดูจากการสาธิตนะครับในวันนี้เชิญรับชมครับ การถวายบังคมเริ่มจากการนั่งท่าเทพนมนั่งคุกเข่าปลายเท้าขวาทับปลายเท้าซ้ายหลังเท้าซ้ายสัมผัสพื้นมือทั้งสองวางอยู่บนเข่าลำตัวตั้งตรงเรียกอีกอย่างว่าท่านั่งทับเป็ดหรือว่าเรียกเทพนมพรหมสีหน้าแล้วก้มกราบให้มือทั้งสองศีรษะเข่าทั้งสองข้างรวม5อย่างติดพื้นเรียกกราบเบญจางคประดิษฐ์ทำทั้งหมด3ครั้ง เมื่อเสร็จแล้วจะเป็นการกอบพระแม่ธรณีให้โน้มตัวกวาดแขนทั้งสองข้างแล้วกอบพระแม่ธรณีเข้าสู่อก หลังจากนั้นจะเปลี่ยนท่านั่งเป็นท่าเทพบุตรแล้วเป็นท่าบูชาเทพ โดยการพนมมือ แล้วปลายนิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางดันออกไปเป็นรูปครึ่งวงกลม ทำเช่นนี้3ครั้งถือว่าเสร็จการถวายบังคม เป็นยังไงบ้างครับสำหรับท่าถวายบังคมนะครับก็อย่าลืมนะครับมีอยู่3ขั้นตอนนะครับ1นะครับกราบเป็นจางคประดิษฐ์นะครับอย่างที่2ก็คือกอบพระแม่ธรณีนะครับอย่างที่3ก็คือบูชาเทพนะครับก็ลองนำไปฝึกฝนดูนะครับฝึกฝนให้ชำนาญนะครับแล้วก็จะสวยงามมากขึ้นนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ครับขอบคุณครับ